เส้นทางความรักชมพู่อารยา กว่าจะคบน็อตบอกเลย จีบแม่ไม่ง่ายอย่างที่คิด เป็นคู่รักคนดังที่หลายคนแอบอิจฉาในใจเบาๆ จากวันที่ตัดสินใจร่วมใช้ชีวิตคู่ แต่งงานสร้างครอบครัวมานาน 7 ปีสำหรับคู่ของซุปตาสาวชมพู่อารยา และสามีนักธุรกิจตระกูลดังน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์จนตอนนี้มีพยานรักด้วยกันถึง 3 คน พี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเกล ล่าสุดชมพู่ได้ย้อนเล่าเส้นทางความรักกับสามีน็อตว่า เมื่อก่อนประสบการณ์ความรักค่อนข้างน้อย แฟนไม่ได้มีเยอะ ดาราก็ไม่มีเข้ามาจีบ จุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักกับสามีคนนี้เพราะจากงาน จากผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าอยากจะคุย อยากทำความรู้จักด้วย ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ชอบ เพราะเมื่อก่อนความคิดว่าหนุ่มไฮโซจะคบดารา เป็นแค่ของเล่น จนเวลาผ่านไปร่วมปีก็ได้มาเจอกันจริงๆ จังๆ ในงานวันเกิดของคนดัง พอเห็นหน้ากันก็เริ่มคุยกัน เริ่มศึกษากัน หลังจากที่คบหาเป็นแฟนกัน ก็มีตีกันบ้างเพราะติดอีโก้ทั้งคู่ แต่สุดท้ายก็ปรับตัวเข้าหากันจนได้จุดตรงกลางคือพอดี จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ